อ๋ออ๋อสวัสดีครับหลวงจาไหมนี่
มาจาก TikTok ไหมครับ
ใช่มาจาก TikTok ออกรถ200นี่คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ออกรถ200ก็จ่ายแค่200 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ครับ
ต่างพื้นที่ต่างอำเภอออกรถได้หมดเลยบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน
ครับ ครับ
บริการตามเฟซตามเฟซถึงหน้าบ้านฟรีลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาที่ร้าน
ครับ
ออกรถร้านนี้รวย
ด้วย
จ่ายแค่200 บาท ลูกค้าไม่ทราบว่าอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรครับตอนนี้
จังหวัดสงขลาครับมีบริการส่งฟรีไหมครับหรือว่ามีค่าใช้จ่าย
ส่งฟรี ส่งฟรีหมดเลย ลูกค้าแค่นำบัตรประชาชนแค่ใบเดียวคนค้ำไม่ต้อง
ครับ
อย่างอื่นเราจัดการให้หมดขายทุกคันบัตรทุกเคส
ครับ
อยากเชิญลูกค้านั่งข้างในได้เลยครับ
ได้